Toyota Yaris Pickup 2025 คือยานยนต์ที่นำเสนอความลงตัวระหว่างความปราดเปรียวของรถยนต์นั่งขนาดเล็กและสมรรถนะของรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเปิดตัวรุ่นนี้ถือเป็นก้าวใหม่ที่น่าจับตามองของโตโยต้าที่เลือกพัฒนายาริสในรูปแบบที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์ เหมาะสำหรับคนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถกระบะที่ไม่เทอะทะ ใช้งานได้สะดวกและยังคงความมีสไตล์ในทุกมุมมอง ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Yaris Pickup 2025 มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยเสริมลุคความแข็งแกร่ง เสาอากาศแบบครีบฉลามล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตและกระบะท้ายที่ออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง การเลือกใช้สีตัวถังที่หลากหลายรวมถึงสีเหลืองที่สะดุดตา ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่ออยู่บนท้องถนนหรือแม้แต่จอดอยู่ในโชว์รูม ภายในห้องโดยสารโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและความทันสมัย เบาะนั่งที่รองรับสรีระผู้ขับขี่อย่างดี วัสดุตกแต่งที่ให้สัมผัสพรีเมียม ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่องเสียบ USB และการเชื่อมต่อบลูทูธก็มีมาอย่างครบถ้วนระบบแอร์แบบอัตโนมัติช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้เย็นสบายอยู่เสมอ ในด้านของขุมพลัง Toyota Yaris Pickup 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินให้สมรรถนะที่เพียงพอในการขับขี่ในเมืองและทางไกล อีกทั้งยังมีเวอร์ชันไฮบริดสำหรับผู้ที่ใส่ใจเรื่องความประหยัดน้ำมันและสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังแบบ CVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่โตโยต้าให้ความสำคัญเป็นพิเศษ Yaris Pickup 2025 มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมฟังก์ชันสำคัญไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ Toyota Yaris Pickup รุ่นนี้ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับใช้งานเชิงพาณิชย์เบาๆ หรือสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กหรือผู้ที่มองหารถกระบะที่ขับขี่ง่าย มีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร และยังให้ความรู้สึกหรูหราแบบรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ราคาจำหน่ายของ Toyota Yaris Pickup 2025 ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เอื้อมถึงได้ เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าระดับกลางเป็นหลัก โดยเฉพาะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัด ความทนทานและรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูด การเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าโตโยต้ากำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของตลาดรถกระบะขนาดเล็ก ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีใหม่และความสามารถในการใช้งานที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร มีทั้งความคล่องตัวความประหยัดและความปลอดภัย Toyota Yaris Pickup 2025 คือคำตอบที่น่าสนใจ คุณกำลังรับชมการรีวิวจากช่อง Rev India ช่องที่มุ่งมั่นในการนำเสนอข้อมูลรถยนต์จากทั่วโลกในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ตรงประเด็นและเชื่อถือได้สำหรับผู้ที่รักในยานยนต์และต้องการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แชร์ให้เพื่อนของคุณได้รับชม และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Rev India เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต